ไปเรา
เรียบร้อยแล้วเนาะ
รู้ไหมนี่ห้วยนี้กี่ศพแล้วครับนี่ <laughs> ประวัติโชคชน
พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่จะลงน้ำอยู่
เออ เออข้างบนข้างบนกี่ศพก็ไม่รู้ข้างข้างล่างอีกกี่ศพ <laughs> โอ้สน ไม่กลัวอีกละไปขณะนี้เวลาหกโมงครึ่ง บ่ายเออ กูจะมาก็มาบ้าเล่นน้ำอยู่คนเดียว <laughs> มีสนไหม กิจกรรมล้างน้ำของเรา กูอยากมากูก็มา <laughs> มีสนกับเมียอะไรทั้งสิ้นเลยชีวิต <laughs> ไม่ครับผมได้ครับผมวันนี้เราจะอ่า มาเรือ uss Enterprise ออกปฏิบัติการ <laughs> หลังจาก จอดแช่ไว้เป็นปีละ นี่ครับอุปกรณ์ของเรา อันนี้ก็เกียงเป่าลมครับอันนี้ซื้อเสือมานะครับ แล้วก็จะมาเสียบใส่ตรงนี้นะครับ นี่เสียบสายก่อน เสียบสายก่อนนะครับผม เสียบใส่ power bank นี่ยังวะ สายยูไทซี นี่ไทซี ไทซีอันนี้ นะครับผม แล้วก็เสียบตรงนี้
เอ็มครับ
พับ
ขอเรียกเพลงนะ
อ๋อรถตามไปคุณแล้วครับยังไงเปิดรถ มันจะมีอยู่นี่ครับหัวมันหัวมันหัวมันนะครับนี่ แบบแบบแบบไหนไม่รู้ น่าจะแบบแบบแบบนี้มั้ง แล้วก็เสียบไป เออ หลังจากนั้นก็กด
ไอ้เปิดยศชัยนี่ครับ
ไป มันก็จะดัง เปิดได้โทรศัพท์อันนี้ YouTube ดำเขาล่ะ อ่างาน หลังจากนั้นเราก็จะทำมาทำเสียบตรงนี้นะครับผม นี่ครับรูมันจะมีนี่ มีระบบ ยูทูบธรรมดาล่ะ นี่ดู ไม่ครับผม
เอามันคือบ่ดับ
มันมี safety อยู่สามสามมัน สามรูนะครับผม อ่ะ ระบบ safety ของมันมีสามจุดนะครับผม ตัวไหนตัวหนึ่งรั่วก็ใช้ได้ มันไม่ได้เป็นแผนพื้นเดียวกัน โอ้มีสี่จุดครับนี่แผ่นจุดหนึ่งนี่สี่จุด มาตรฐานมาตรฐานได้ครับ ซื้อมานานแล้วเป็นปีแล้ว <laughs> แล้วก็จะทำการเสียบไป เสียบมันด้วย แล้วก็กด ปั๊บอ่ามันจะเปิด เริ่มพองละเริ่มพองละ <laughs>
แรงเอาเรื่อง
อ่า เครื่องรุนแรง เรียประมาณพันสองมั้ง ก็ประมาณใส่หน่อยประมาณ แค่บาทเก่าหน่อยกว่านะ
เป้านี่บ่
ยังประมาณสองร้อยกว่านะ เอ้ของเก่ามันแถมมากับนี้ <laughs> แต่อันนี้ขี้เกียจสูบแล้วก็เอาอันนี้นะครับผม นะครับผม นี่เราก็ต้องส่วนตัวนี้ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ อย่าเข้าไป แล้วก็ แหมสู้ปัน ใต้ตีนเหยียบเออ อ้าวลืมกดสตาร์ท แมงเอ้ย มันกด
ไปไปว่าจังโดนมา
แมง <laughs> มาแล้วเลย ลืมไว้เลยไหม มันกดเป็น start speed เลย ครับตอนนี้เราก็จะทำการล่องเรือละหลังจากก่อเสร็จภารกิจเติมลม นี่เราจะนี่ บรรยากาศของเราครับผม นี่นะครับอ่า เรามีเสื้อชูชีพด้วยนะครับนี่เสื้อชูชีพเราไม่ประมาทนะครับผม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ ตะคิวตะคือขึ้นมานี่หายไปว่าอะไรตายน้ำ
อยู่กลางน้ำเลย
ไปละไปแล้ว
เดี๋ยวมันหาย มันนานแล้ว
โอ้ละลายหมดแล้วแก <laughs> เราเย็นแล้ว หลังจากเราขึ้นจากหนองมา เราก็จะมาทำการปล่อยเรือครับปล่อยลม นะครับผมปล่อยลมแล้วก็ตากไว้สักพักนะครับ ให้มันแห้ง แล้วก็จะไปหาก่อไฟ ก่อไฟดังแก้หนาวหน่อย <laughs> จบภารกิจสำหรับวันนี้ครับ ภารกิจ ภารกิจกิจกรรมใต้น้ำ ของเรา อ๋อ อยู่ตอนนี้ครับประมาณหกโมง กว่า ครับผม มีสมาชิกมาเพิ่ม นะครับผม เอาเรือไปพายวะ <laughs> เอาเรือไปพายวะนะ
โอ้ไฟในร่มมา
เออใส่เข้ามาละเอาคือเขาเพิ่งขึ้นมากัน <laughs> โอเคครับ จบการนำเสนอ บายบายชาวโลกเออ